เอามือมา เอามือมาขอกินดีๆบัดนี้ เอามือมาก่อน เออ นี่ <laughs> อย่างนี้แหละ มันจะได้กิน เวลาเอาไอ้อาหารให้ อย่าสวบกันเด้อ รู้จักคำว่าสวบไหม ค่อยๆ ค่อยๆ กิน นี่ ค่อยๆ กินอย่างนี้ อย่าออกมาให้อย่างนี้นี่ ว้าย <laughs> เฮ็ดแฮงโพดเว้ย ย่านได้ดินี่ ย่านกัดมือกันเว้ย โอ้ ฟังเสียงหย่ำบักเสือเด้ แซ่บบ่ แซ่บบ่เฮ้ย แซ่บบ่ เอาอีกบ่นี่ แล้วเอาอีกทำไง เอา <laughs> เอาอีก เอาอย่างนี้บ่ เอามา เอามา เอาขามาอย่างนี้แหละเนาะ มันจะได้กินอีกเนาะ ใช่ไหม เอาไหมนี่ เอาครับ เอาครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวออกให้ก่อนเด้อ ใจเย็นๆ เดี๋ยวได้กิน อันนี้เอาอะไรก็อ้อยไฟ เดี๋ยวให้กิน เอาให้กินอยู่ แต่ว่า โอ้ย มันสวยแม่งข่อยกะย่านนี่กันนะ ข่อยย่านมันกับใส่มือข่อยอะนะ ที่จริงหมานี่ มันต้องคอยแงบห่อให้นี่
มันกินมันสิบ่จวกมือนี่ มันจะคอย
เออ จังซั่นละ
มันมักขนมทาโร่ ถ้าได้ยินเสียงขนมก๊อบแก๊บเอาเลยได้งวกหาย
หมาบ้านเจ้าหรือหมาข้างบ้าน
หมาข้างบ้าน
เจ้ เฮ้ย เนี่ย เจ้าอีกบ่ ยังไม่อิ่มบ่ เจ้าอีกใช่ไหม เอาอีกใช่ไหม เอาอีกใช่ไหมนี่ เอาอีกใช่ไหม ครับ เอาอีกใช่ไหม เอาครับ ส่วนตัว แล้วจะได้เอาให้กิน นั่งลง นั่งลง เอ้ย บ่ต้องเอามือมาควักปานนั้นน่ะนะ มือมาควักหยังกระดอกกระเดียเลย เดี๋ยว เอาใหม่ เอ้ย เสือ มาเร็ว เอา มา มา นึกมาเร็ว นี่ นี่ เสือมาแล้ว เสือมาแล้ว เอ้ย เดี๋ยวดิ ไม่ใช่มาจะ เออ เอามา ขอมา เออ ขอ เอา เท้าขอ เออ อย่างนี้เลย ถึงจะได้กิน เข้าใจไหม บ่แม่นว่ามา มา อันนั้นเนาะ เอามาขาลงมา เอาข้างนี้มา ไม่ เอาข้างนี้มา นี่ข้างนี้มา นี่ นี่ข้างนี้มา โอ้ย <laughs> อ่ะ เออ โอ้ แซ่บหลาย มันได้กินไก่ มาเอาอีกนี่ นี่ เออ เออ
ตำบักหุ่งน้องสองห้องบ่จ้ะ
เออ
แซ่บเกินเนาะ ตำบักหุ่งน้องสองห้อง
จักแล้ว จักแซ่บบ่แซ่บล่ะ ว่านั่นก็ซื้อมาซื้อๆ แล้วเราสั่งให้ซื้อ แล้วซื้อว่าตำ